สวัสดีทุกท่านหลังจากไปขายกุ้งเสร็จนะท่าน กลับมาถึงบ้าน อาหลงก็ขึ้นไปรอบนรถเลยนะเหมือนรู้ว่าผมกำลังจะไปหยามดักปลา มันขึ้นรอตั้งนานนะผมก็ เป็นไปเข้าห้องน้ำไปอะไรมันก็ยังอยู่ท่าน ผมไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ ไปแต่งตัวเตรียมใส่บูท <laughs> มันก็ยังรออยู่เหมือนเดิม อืมรอด้วยความหวังไป จะพาไปก็ได้ให้สมใจซะ โอ้มันน่าสงสารนะไอ้หมอนี่นะโอ้ มันรู้ ไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงนะ ถ้าจะไปไม่ต้องลง เกาะดีๆเกาะดีๆ เออ หนูชอบเหรอคะ โอ้หมาชอบ มันเหงาทุกท่านเลย ไม่มีเพื่อนเลย เออ ปกตินะไอ้ลงเนี่ยมันก็จะไปเล่นกับจีจี้ เล่นกับจีจี้แล้วก็เล่นกับไอ้หมาเด็กนะ หมาเด็ก <coughs> แล้วก็ มีข่าวร้ายเนาะ จีจี้มันเพิ่งจะตายนะท่าน จีจี้เพิ่งจะตายไปไม่กี่วัน หมาของสองตายายก็ ตายตามนะท่าน เป็นหมาเด็กนั่นแหละนะหรือว่าเจ้าแพนด้านะท่าน อืมเจ้าแพนด้าก็ตายเป็นหมาตัวผู้นะ เออ จีจี้ตายไอ้แพนด้ามันก็สองวันต่อมาแพนด้ามันก็ตายตาม เออ ก็สองตายายก็เอาไปเผาแล้วพี่น้องเอ้ย นะ ก็งงเหมือนกันหมาตายซ้อนกันเลย หมาผมตายตัวหนึ่ง เออหมาสองตายายก็ตายตัวหนึ่ง นะไอ้เจ้าแพนด้าเนี่ยมันมันเป็นน้องของไอ้หลงนะท่าน เจ้าแพนด้าเนี่ยเป็นน้องของไอ้หลงเป็นหมาตัวผู้ หมาที่มีลายเหมือนแพนด้านะ เออหน้าตามันจะแบบมี อะไรนะวงวงกลมตรง ตรงหน้านะหมาเด็กหมาเด็กที่ผมชอบเรียกนะ ไอ้ตัวนั้นแหละมันตายแล้วพี่น้องเอ้ย เออแปลกมากเลยตาย ไล่เลี่ยกันเลย ติดติดกันเลย เพราะว่าอายุทำไมไม่เห็นหมา ของสองตายายเลย อันนี้เขาสูบน้ำใส่นาเนาะท่าน ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว น้ำก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาไหมวันนี้ น้ำเนี่ยเริ่มแห้งกันมากแล้วนะ เอาจันมาใส่ตรงนี้น่าจะได้ปลาอยู่ พ่อของพี่บ่าวเลาะอยู่ จะได้ปลาไหมเนาะวันนี้ มันไม่ลงมาเหรออยู่ในนั้นเหรอ ฮะ หนูจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ต้องลงใช่ไหม โอเคไม่ต้องลงก็ไม่ต้องลง โอ้น้ำแห้งเลย ปลาน่าจะเยอะเนาะ ลุ้นกันว่าสิได้ปลาอยู่บ่เนาะ ลุ้นกันทุกท่าน โอ้ ปลาบอล พ่อของพี่บ่าวเดินเลาะแล้วเนาะ ลุ้นลุ้น สิได้ปลาอยู่บ่ <coughs> หมันสักตัวไหม ได้สักตัวสองตัวก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมองใหญ่ ไม่ใช่มองเล็ก มองตาใหญ่ ถ้าได้ก็คือได้ปลาใหญ่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย สาเหตุที่ผมไม่ใส่มองเล็กขี้ค้านเอาออกพี่น้องเอ้ย ปลาตัวเล็กๆเข้าโดยเฉพาะไอ้คับของตัวน้อยๆนะ เอาออกยากเลย ก็เลยใส่แต่ตัวใหญ่ บ่ใส่ตัวน้อย ใส่ละปลา เอ้อมิดจีรี พี่น้องเอ้ย ใส่ละปลานี่ เออมองตาใหญ่ยังมีคาบของเข้าอีก ไม่เห็นปลาเลย <laughs> หมานหรือเปล่านี่ เออปลาอยู่ไหนวะ เห็นมีสักตัวเลย โอ้กระปู ปลาทุ ปูตัวเบลอเลยเฮ้ย อื้อหือได้ปูตัวหนึ่ง ปลาอยู่ไหนนอ ก็ยังมิดจีรีแท้มื้อนี้ ได้ปูตัวเดียว ปลาไม่เห็นเลย เบื่อเรียกมาต่อ <laughs> เออหมวงห่าเนาะ แม่ ไอ้กี่บัดบื้นประบูสิเด้ บื้นบื้นประบูเรียต่อไอ้เด้ จบที่ไหนหรือว่าอันนี้สมัยกี่จะบ่ฮะ ก็ตาไปอีดประบูแต่รอด แม่สมัยกี่ไปบื้นดีแท้ประบู ประบูมีบัด บ่ได้เลย นั่งเรือปั๊บ นึกว่าไปไม่ค่อยขาด ไป ได้ปลาบูหนึ่งตัวนะท่าน แค่นี้นะ ส่วนอาหลงก็ นั่งรอด้วยความหวัง หนูนั่งรออย่างตั้งใจเลยแหละกะโอ้ หมานั่งรอ รอพ่อเหรอ มันดีได้หมอนี่นะ มันเป็นหมาฉลาดได้มันชอบพูดตอนเช้า ตื่นเช้ามาก็ฮู้ฮู้ฮู้ข้างหูชวนไปโน่นไปนี่ น่ารักได้มันได้มันไม่เหมือนหมาตัวอื่นได้อ่ะนอนลงนะนอนนะ นอนอย่าขัดขืนนอน นอนนอนดีๆเออ เออ มันรู้ไอ้หมอนี่นะรู้ทุกอย่างยกเว้นรางวัลที่หนึ่ง อ่ะฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน ได้ปลาบูหนึ่งตัวไม่น่าเลย น่าเสียเวลามาใส่เลย ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ